สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ครับผม มื้อนี้บ่าวบอย แล้วพี่เฮาดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็พวกแม่ๆ ทีมงานนะครับ แม่กิด แม่นิด อาจอย พี่นี่ นภัสนะครับ แล้วก็อีกหลายคนครับผม พากันมาขุดมันมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิโชคสิหมานบ่ แต่ว่ามื้อนี้ มื้อวานนี้ก็มาหม่องนี้ครับ มาหม่องนี้ มาจุดนี้ครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามนำกันครับ สวัสดีครับ เอ้ย หมานแล้วครับ หัวแรกแหกหมานครับ
สวยไหม สวยไหม สวยสวยแล้วพี่น้อง มัน
สวย แม่นิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่สีครับ
สวัสดีจ้า
คนนั้นใจทึ่มเหมือนครับ อย่าออกได้ได้แม่เนาะ เข้าไปเลิกไหล อาจอยครับ อาจอย
สวัสดีจ้า
อาจอย
สวัสดีจ้า
บอกเพิ่นฟังแหน่
หยังล่ะ เพิ่นว่าบ่ให้เว้าเสียงดัง หัวได้อยู่
หัวได้อยู่
จ้า จ้า
เป็นป่าธรรมชาตินะครับผมพี่น้อง
ป่าธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติครับ แต่ว่าเขาเจ้ามาบุกเบิกเอา แล้วก็มาปลูกสิ่งปลูกของใส่ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าที่จับจอง จะว่าที่สาธารณะมันก็ถูก ที่ไม่มีโฉนด ที่แบบจับจอง เขาก็เลยเป็นเจ้าของที่ แต่เพิ่นก็บ่ได้ห้ามหาอยากหากินหรอกครับผมพี่น้อง
หากินอยู่
เพิ่นให้หาอยากหากินอยู่
ไปหาแม่นี่ปะ
ไป เดิน
รถสิเขานี่
เดินดุ่มๆ ไปเลย
ไปเบิ่งหัวนี่นี่ไป
ไป
มันสิเป็นหัวนี่ดิ อันนี้บ่เห็นมาบ่
แต่ก็ลงมาหานะพี่นี่ โอ้ย พี่สิ พี่น้องครับ เบิ่ง สมบูรณ์สมบัติหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งอันบ่าวบอย ใส่รองเท้าบูท ใส่รองเท้าบูทข้างเดียวครับ นี่ เล็บขบครับพี่น้อง ข้างนี้บ่ได้ใส่ฮอดบูทครับ ข้างนี้ใส่ฮอดบูท ข้างหนึ่งใส่บูทครับ เกิบบูทถอดถิ่มไว้ครับผมพี่น้อง เล็บขบ ปวด
พวกนี้ใส่ยาใด
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ หัวหนึ่งครับ หัวหนึ่ง มันธรรมชาติกับมันหัวใหญ่หัวน้อยเด้พี่น้อง
ข้าง
หัวมันปลูกครับหัวมันปลูก เห็นแต่หัวมันปลูกที่ น้อยหนึ่ง นี่ เอาไปหูบันสั่งก่อนนะพี่น้อง สักสามหัวเนี่ยเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวแล้วครับ หัวตึงตึงหัวตึงตึง ครับสวยๆครับ ครับ เบิ่งแหน่พี่น้องหัวงามๆสับหมด มันบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มันบ่เห็นมันบ่เห็น นะครับ หัวยางงามเลยครับ สับจอย มันบ่ทันได้พอสามหัวพี่น้อง จีกองเพี้ยนหลักพระก็ได้ <laughs>
เห็นไว้
เออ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 
โอ้ย เอ้ยมือนี่เท่แล้วไม่ใช่มันหัวมันอยู่
มาแล้วครับ โอ้ติ่งนี่บ่มีหัวพี่น้องเสียดายครับ แต่ได้อยู่ครับได้หัวหนึ่งครับ
ก็มาแต่สาพันวัน
หัวสอง หัวนี่พี่น้อง
นี่เลย
กิ่งคุรูคุรู กิ่งคุรูคุรูมากครับจะใส่บุครับผม เบิ่งพี่น้องกิ่งออกมาจะใส่บุนี่ นี่เลย
ปาด
เบิ่งพี่น้องผม
โอ้ยหน้าสัตว์
ใครเนี่ยจะบ่สับนะพัด
หน้าสัตว์แห้งโคตรเลยแล่นตลาด
เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ยจักมาแต่ใส่ใครจะบ่สับพี่น้องเอ้ย
บ่ครับ
โอ้สวยอยู่สวยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวบ่
ยิ้มแฉ่ง
ยิ้มบ่ได้เสียวัง
ยิ้มแฉ่งหน่อย โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่ง
แหลกแล้ว
ปื๊ดพี่น้อง
มันก็มีเท่านี้
น้ำพัดนั่งเอาอยู่ใส่อยู่หัน
นี่ละ
กันนั่นละมองมันเป็นดอก
สัตว์ลงมาบาดเดียวก็ขาดครึ่ง
ที่
มันบ่มีหมองกลแล้วมันเบิดแล้ว
มันลง
ครับผมพี่น้องติ่งหนึ่งครับ ติ่งตั้งใจนะเนี่ยติ่งตั้งใจ
หัวใหญ่บ่
โอ้ยังไม่เห็นหัวอยู่อ่ะ
หัวบ่ใหญ่นี่โอ้
อุ้ยงามอยู่อ่ะงามอยู่ ครับ โอ้ผลพี่น้องหัวหนึ่ง จ่วยมันแล้ว สวยๆครับขาวๆเลยครับ หัวขาวๆเลยครับ ครับผม
มันหยังเข้าไป ออกไปหู้เลยเนาะ
ทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ หัวนี้
เล็กก็เอาไปเลยหัว
ไม่เอา ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เล็กเกินไป
ขาไปเสื้อ เสื้อของขาไปไว้
อู้สับ
โอ้ยใบนี้สิไปนั่งใส่สิไปนั่งโหลดจะไม่เห็นมากวนงูเฮ็ดอีหยังใส่ผู้เดียวสองคู่ทางขนาดใส่ก็ได้มันง่าย อันนี้
บอกมาดู
นี่
โอ้ยสับจ้อยพี่น้องหัวขาวๆเล็กต้มกินแล้วไปนี่โอ้ยบางไงหลอนดีดีพี่น้อง ปลากับขุดยากยากเลยครับปลา
ไปแล้วนั่น ใบไปเลย
เอา นั่งพูดเป็นยังหัวเข้าเจ้ามันมาซุ่นถือมันพอดี
โอ้ โอ
โอ้ย
้ ย
มาหัวหน่อยก็จะของเนี่ย
มันว่าคือพี่จ้อยจ้ะพี่น้อง เออ
หัวกับป้อยแม่นบ่เมื่อวาน
ง่ายมากเลยพี่
หัวกับป้อย
บ้าเขาฟาดที่เขาบอก
บ่ เออ บ่เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้เขาเพิ่นว่า
เขาว่าเห็นเห็นก็ถึง
บ่ได้อยากบ่เฮ็ดแนวอยากแนวกินมาค่ำมา มาค่ำมามืดเพิ่นว่า
นี่เลย
หน่วยใหญ่นั่นล่ะ
บ่แม่น
ครับผม มึงเนี่ยพี่น้อง มึง
ตัวน้องนางว่าสิโทรมาได้ไหม
หวานจ่วย หวานจ่วยเลยพี่น้องครับ
โทรมาก็บ่ได้ยินดอกโทรศัพท์ก็ปิดเสียง
สิไปบายเนี่ย โอ้ยสิต้มซะแล้วพี่น้อง
มันหอดข้านหอดเกินมัน ก่อนข้านว่าข้านรอ โอ้ยที่มันกินเปล่าเอ้ยนี่กัน ตัวไหนบ่เจ้าที่มันหักมันนี่มันหักมา
โอ้ย ตำหน่วยบักท่านนี่พี่น้อง ว่าไง
เรื่องเนาะ
โอ้ยคนเอ้ยมาเด้อพอหัวงามแล้ว พอหัวงามแล้วนะพัด ฮะ
ไปพุดมากก็เลยพอจนได้
ไปพูดมาก็เลยพอจนได้พี่น้อง พอหัวตึง มาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โห
ตึงกว่าหมู
อืม
ป้าเดียวกันใกล้ๆกันคือว่าเป็นหัวคือกันนะ โอ้ เบิ่งนะพัด
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้นะ
อุ้ยแบบงามเลยอยู่กลางเดินแหม่
กลางเดินพงไพรฟรีหนึ่งหัว
ได้มั่นฟรี ได้มั่นฟรี
งัวตีนงัว
ครับพ่อพี่น้องครับ
ไอ้สิซับให้มันออกไปมันซับหัวมัน
ซับเนี่ยอ่ะ
ครับยัง
ซับมันแหละ ยังแต่ก็เฮ็ด <laughs> นี่ มันผมก็ได้ซับนี่นะบ่ใหญ่ดอกแต่มันงาม
บ่ งามบ่
ก็งามตัวละเนาะซับนี่เนาะ
งามเฮากลเอารอนี่ที่น่ะเอามันหมดอับหับโลด
นะครับโหนะ <laughs> มุนอับหับ ยำเด็กกับมุนอับหับ
เมื่อยามเฮ็ดก็มันเอาหับ ไปเอาไปใส่ไปบัดนี้
ใช่แล้ว
ได้แล้ว
หัวบักใหญ่นี่ก็ซับจ้อยพี่น้องเอ้ย
เอามันบ่เห็นนั่น
พุ่นน่ะ
ข่อยบ่เห็น
พุ่นน่ะพี่น้อง
ปาด ที่ไงเถอะบัดนี้
โอ้หัวใจใจมันหัวใหญ่เลยมานั่งแบกแบกสุดอยู่หัว
บ่ โอ้ยเฮ็ดจังไดบ่ได้ขึ้นตาซิ่งเลยบัดนี้บ่ได้ดอก50 บาทบ้าบ่อยนี่ เออ ว่าเป็นหยังจ้าเนาะเอาถังบัดนี้
หัวนึงครับ โอ้ <laughs> ของก่อย <laughs> โอ้ยข้างต่อ หัวงามอยู่ดินี่
เบิ่งกันน่ะ
โอ้ สับเครื่องหุ่นอาลงมา เยอะสั่นแล้ว นั่นแล้ว งัดเลยงัดอีก งัดเครื่องอีก
เอาคือบ่ใหญ่
เอามันบ่ <laughs> โอ้แม่กิดพอแล้วครับ หนึ่งหัวมาแล้ว นี่ครับผมพี่น้อง หัวสวยอยู่ครับ มันแม่กิดเข้ามาม่นอยู่ในทึม
เมื่อไหร่ เอาหน่อยนึง
อยู่ในทึมอีหลีเลยพี่น้องทึมบง ตรงนี้ บรรยากาศ
มันปลาก็อยู่ทึมตัวเนาะพี่น้องจังแสบ
<laughs>
นี่เมื่อไหร่ อันเดียว
หนึ่งติงครับ จะมีหัวไหมเอ่ย โอ้ยหัวสวยๆครับพี่น้อง ครับ สวยงามสวยงาม เอาหัวนี่
เป็นตาฮักบ่
เป็นตาหากระโด สับเปลี่ยนอยู่บ่
เป็นตาฮักอยู่ดอกแต่ว่าบ่อันนั้นเนาะ จะเอาแม่นี่บัดนี้บอก
พี่น้องครับหัวนี่ สับเนี่ย
จับเคลียร์ใหม่ นั่น
สับมันสับมัน โอ้พี่น้อง งามเลยอ่ะใจตาใจตา โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเงาครับ นี่เป็นเงาครับ เงาเพิ่นกับมาน้ำ
อืม
ข้านมาน้ำข้านลงหนีครับผมพี่น้องนี่หัวเพิ่น สักลงหนีครับสักเกเดลงหนีพี่น้อง เพิ่นหัวบักใหญ่ก้นพี่นี่
อืม
เฮาก็เสริมทับให้เป็นทรงสีใหญ่ๆเนี่ยจังหน่อย
ไม่ อืม รุ่นเว้าให้มันแบบ
เป็นตะเบิงตัว
นั่น เออ
เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ พี่น้องโอ้พี่ นี่มันมาได้จังได
<laughs> มันมานำกัน
ปาดคือฟูกแท้
<laughs> มานำกัน <laughs> มันลอยทั้งเทิงเงานี่
พุ่นมาลอยอยู่ทางเทิง ปาดเงานี่
เงานี่
เงานี่มาแต่ไสบ่นี่
มันจะนำกันแต่กันมันอยู่หันเออ
เมื่อกี้เอาหัวนี่ครับ เมื่อกี้เอาหัวนี่บัดนี้บ้าบอยดึงมาครับ
วันนี้มันรุดออกมาจากนี่นี่นี่
มาบอยดึงมาบัดนี้หัวนี่มาแต่ไสบ่ครับผมพี่น้องนี่
เอออยู่ทั้งเทิง
นี่ พี่น้อง
นั่นหาเขามาเงาอยู่ข้าหรือยายจอย
ว่าไง บักงามเลยครับผมหัวนี่ ดึงหัวหนึ่ง
ได้สองหัวเลย
ได้สองหัวโชคดีครับ <laughs> ขั้นบ่ดึงมาสับบ่จักนั่น โอ้ หัวมันทนมีดบักขั้นนี่พี่น้องเลย กระติงไงไง ติงบักน้อยหนึ่ง หัวเล็กๆ หัวบ่พี่น้องนี่ โอ้เจ็บ โอ้ โอ้ หัวมันต้นพี่น้อง ครับ นี่ ครับ มัน หัวสวยๆครับ ครับพี่น้อง ขอบใจเนาะ หัวงามพี่น้องครับ ครับ ต้มๆครับ
มันแซง
หึ
เขาไปดูไป
นี่ย่างออกมานี่
ฮะ
ย่างออกมานี่แล้วก็ขึ้นไปพุ่นมันจะแปลน
ออกมาหันเหี่ยง
ออกมาหาหมู่
ไปไปเรื่อยๆไป
เขาจะไหนออกมาพี่
ออกไปใส่
นี่ออกมานี่แล้วก็ย่างขึ้นไปหัน มองหันมันหมุนมันหก
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้บ่
แต่มีมันก็บ่มีมัน
จาก
แต่มีกินกับผู้
ท้องหลา
ยืนหัวผู้เดียวก็เป็น
โอ้ย
ฮะ
สามหัวพุ่นคันเอาขึ้นได้ลูก
หัวใหญ่ๆบ่
จัก
ส่วนมากมันบ่ใหญ่ มันสิซ้ำนี่ ใช่เบิ่ง
นี่
ครับ มันพี่หัวดิน ปอกแอกแปก
ไปที่ใส่
เอ้า จักแล้ว
เป็นไอ้ใบอยู่หั่น
บ่เห็นคนสมอง
ยายสีไปใส่บ่เดี๋ยวอยู่นำกันซะบ่
นี่ก็ไม่ยายจิตบ่
เบิ่งไอ้นิ้วโป้งข่อย
แค่นี้บ่
นิ้วโป้งข่อยไข่เลย
นี่มันระวังหัวนี่
ไข่
ดีเป็นหยังหัวปะโมบ่โลกไป
ไข่เลยได้แม่
ตอนมันแล่นไปนั่นเสียกมาพันแอวเพิ่นแบบ เกือบมันบ่หยุด
พ่อยศกับพันขาข่อยอีก
พันขาข่อยก็งานมากพี่
นี่พันขาข่อยเห็นบ่ เสียกมัน
เลือดออก
แม่ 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 แม่จะเบิ่งแม่นี่โทษเด้อ เห็นบ่
ล่มปลางางแต่ละคน แม่สิตาเขาไปข้างในแม่ไปเทียมนี่
ไผบอกให้เอา ไผพาเอาอย่าจำไว้ เสียกข้วยเสียกหัวมันแล่นนั่น พยายามให้มันหลวมไว้ มันสิเอาเจ้าของ เห็นบ่ นี่มือแม่สีนั่น เห็นบ่ แม่บุญน่ะ นั่นแล้ว ข้วยพาเราแล่น โอ้ย
บ้า แต่เรื่อง
บ้าดี เอ๊ะ มันสิขึ้นอยู่บ่
แม่บ่
มันเป็นหัว แม่ มันอยู่บ่แม่ เอาให้เพิ่นเนี่ย
เดี๋ยว
อาจจะหลายมันไงข่อยแฮงสิจาม
อีหยังบ่ให้ใส่จะว่า
ผมเน่าให้เราไปใจ
ฮะ
บอบซ้ำเมื่อเราบอกตัวบ่ได้
ไอ้ปอกกินนะ
เดี๋ยวขอเบิ่งอันนี้มันนิดก่อน
ข่อยปอกบ่ได้นี่ เขามีมือสีก เจ็บมือ
โอ้ย บ่ได้ง่ายดอกบ่าวดิน
มันสิเป็นของผมแม่ แต่ว่ามันก็สิเป็นหัวอยู่
พุ่น พุ่นทันได้ถึงอยู่ พุ่นแน่ พุ่น อันนี้ก็โคน
อันนี้บ้างขอรับแม่นิดดอกนี่โอ้ไม่กิดดอกนี่ เอาให้
วันนี้เขาล้างขายบ่
ไปถามว่าทายเม็ดเอื้อนดอกจะไปกิน เขาได้บังคับเขาจะเพิ่นเทศไปกรุงเทพ
เราให้บางหนึ่ง
แม่นี้พอแล้วครับสามกิ่งทอนี่ปล่อยเนี่ย แต่ว่าหัวมันดีแนวนี้เนาะ
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยง
ผมว่ามันสิแตกออกสามแงงพุ่นเด้ผมว่า เครียดนั่นแม่
มันจะเป็นยังไงเจ้าว่า
นั่นดิหัวมันแม่
ใส่
นั่นดิ
นี่บ่
เออนั่นอีหลี
ใส่ละติงมันบันใส่ละบานมันสิลงใส่ละบานใส่ละมันสิบ่ซับบัน
เออ กดลงไปอีกแม่กดลงไปอีก โอ้ย
โอ้ย
คือขี่ขั้นดอกผมเสียงขี่ขั้นดอก
เตือนเบิด แห้งว่าจากแห้งว่าจากซับ
ก็หัวก็สิ
มันเมียนอยู่บ่ลูกเบิ่ง
ระวังเด้อแม่นนี่ติงหนึงมันมีติงลงไปหันติงฟังนี่ก็มี
เออ นี่ ติงตัวนี้ละเนาะนี่เนาะ นี่ติงตัวนี้ละเนาะ
แม่น
เบิ่ง
มันจะเป็นหัวบ่
โอ้ยมันขา
พี่น้องครับ
เออ
พี่น้อง
ต่อ
พี่น้องกินบ้างข้าวหลามใหญ่ครับผมพี่น้องโอ้ย
โอ้ย คนเข้ากันแม่ เอาให้แม่นิด
พอดีเลยครับ สำนีพอดีเลยแบ่งกัน3คน
เดี๋ยวต่อบาวดิน
หัวมันงามอยู่ว่าจักว่าแต่มันบ่มีหัว ส่วนมากมันอยู่ต่อมันก็สิงามซ้ำหน่วยไข่นี่บ่จ๊ะโอ้ยมันลงอีกอยู่แม่คนอ้อม
ไอ้อะ ไม่นิดนะโอ้ยมือ
โอ้ยมือข่อยเปีย เดี๋ยวอีแม่เอาหัวนี่กัน โอ้ยแม่พงงัดแม่ คนลงอีก
จะดึงเบิ้งจะดึงเบิ้ง
ครับ
ทะลุนมันพี่น้อง
ดึงเบิ้ง
บ่ได้แม่บ่ได้บ่ได้
ดึง มันตีงอยู่ได้ล่ะมันเด้
โอ้ยงามอยู่โอ้ยงามกว่าห้องผมพูน
บอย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 หนึ่งแล้วนะลูกโอ้ยเบิ่งมือเขาเนี่ย
กินไหมแม่ตอดก่อนไฟไปแย่งดอกเบื้อ
สอดกันก่อน
มา
คนละอันกัน
ก็อันน้อยนี่ เอา ผมที่เอามาให้แม่ถือบัตรเอาเบาดี
เอออีหยังล่ะ
เขา
กินเดียวมันเป็นจะดีไม่แห้ง
มันบ่สุกบ่จัก
โอ้ยเอาให้ก็แม่น่ะ
อืม อืม
แม่นบ่แม่
บอกเขาหลาว่าทวยจะกินถามตัวแน่
บ่สุกปานใดแม่นบ่
อืม
นั่นหน่วยเพิ่งขอนเอ้า
กินมันข้าวหลามน้ำลูกเด้อตั้งวางวางไว้ใส่เพิ่นก็กินก็ละ
อันนี้ก็สิเขาตัวเพียงเนาะนี่ว่า3 ชั่วโมงจัก
เออ ซับต่อออกก็แม่ซับปีกกัน
3 ชั่วโมงยินแล้วก็เนี่ย3 ชั่วโมงจักสิได้บ่เนี่ย
แม่อะ อันนี้แห้งอยู่กวนมันแห้งบ่สุก
ว่าเป็นยังนั่งไกลๆ
<laughs>
นั่งไกลๆกันเด้อหามานั่งไกลกัน
เนี่ยมันขุดมันแข็งมันจับ หัวมันก็ บ่ใหญ่แห้งดอกมันก็ตั้งสีแม่
งามอยู่เด้ ไผมันบ่อย
บ่ได้
ข่อยเข้ามานั่งลงอย่างนี้
ไม่ไผเนี่ยอยู่พุ่น
จะได้ร้ายก็ขออยู่
อืม
นี่ปลูกของใครอึ้งลึง
อ้าวมันนวดออกไหม
น้ำมันพ่อใหญ่อันนั้นน่ะเด็กคือว่าเอาใส่แต่มะก่อนสินั่นผุน น้ำมันพ่อใหญ่สู้นั่น
เมียท่าดากมาเลย
ใส่หน้าวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
วู้
ยายจีดบ่จัก
พี่ใบอยู่เขาเอิ้นว่า
ยายสีใส่
น้ำจีด
หึ
น้ำมาจีด
มันมี
เขาว่าเสียไม่สีนะยังเลย
ยายสีก็มิดมิดเลย
มีจิตบอกว่าบ่ให้เว้าแล้วก็บ่ห้องบอกว่าให้ปากแล้วสิ
ไปดูแม่
ฮะ
อยู่หุ่นบ่มีเรา
เอาไปอัพเอาไม้มาใส่มันนี่
เสีย ฟังแล้วมันเอาทุกออก
มันงามอยู่ที่หัวซ้ำนั่นก็ได้
นั่น
นี่ซาวเขาเป็นน้ำทึ่ม
โอ้ยมากวนในหัวนี่
พักยกกันพี่น้อง
แต่เบื้องข้านมันแซงที่สมหัวใจมันหัวทอบานตัว
ข้ามันนอนมาจาก
มันแซงขอกเอาติงมันออก นอนจังใดนี่
มันแจ้งในบ้าวดินเอาอยู่ก็ใหม่นี่
นี่
ตะกี้เขาก็มากวนเอาน้ำเลี้ยงเงานี่ตัวแม่
มันนอนมันสิเป็นแนวนี่
นั่นนั่นนั่นมันเงาไม่ใช่ไพ่เอาปิดหัวปักใหญ่นั่นน่ะ นั่นที่บอยเอาให้เราน่ะ
โอ้หนีบ่วะ
มันแซง นี่แต่มันเขียนมันนอนนี่ นี่นอนแทน
หัวไม่เบิดสีอร่อยว่ามันเบิดเดียน หามเอ้ย
มันดอกรัวแม่รู้แม่
ดอกเลยทั้งมันแกง
สองคุ้มอยู่นี่ห้าสอง ก็งามเป็นตัวเว้ยงามอยู่
มันไปจ่วยมันทำไมเห็นขวดมันอยู่
เห็นมันอยู่นั่นแล้วมันดอกอ้อยังเกาะ มันห้าไหม ซักมันก็บ่ไปใส่มาใส่อันไม่อันห้าไม่ หุ่นมันจะเอาไรบ่หัวนี่บ่อย
หัวน้ำแม่เป็นตะกบใหญ่ดีแท้
ใช่ล่ะ <laughs> ไม่ก็ไม่สิท่านดอก นั่น
ทำผิดก็ดอกก่อนแม่ ตัวมันก็หักตัวนั้นอยู่หั่น
เออกูน่ะ
กวางไฟน้ำ
กูน่ะ
ไม่กี่กระโดดตัวมันดี
ตอนเราไปเอาอยู่อัน
เอาไปอ้อยไฟ
ฟางโน่นมุขาอยู่หิมโน่นหนามันเป็นทรายนะ อันจริงน้อยๆทำนี่ล่ะหัวเฮ็ดกูรูทีเดียวอยู่ดึงเงิน
เออ
โอ้เจ็บ
จบแนมแนม
ไอ้ใบบ่ทางอยู่หั่น
แถมยังลักคิ้วหลิวตา
ขึ้นได้แล้วบ่แม่
ยัง
เอาขึ้นให้เพิ่นเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
ไม่ได้เห็นหดหัว
ใช่ โอ้ยพอแฟนแม่ให้บ่าว บอย
จะเอาขึ้นให้เพิ่นให้ก่อน
เห็นละบอยบอยเห็นละบอย บอยเห็นละลูก
อุ้ยงามอยู่ นี่ก็เขี้ยมันนี่ก็เขี้ยมันแซงนี่บ่แม่นมันนอนได้นี่
เอาไหมแม่ หัวที่สามบ่นี่
แม่น
ก็ลงคักแท้
จ้ะ อีหยังล่ะลูกมันคือบดกิน มันเป็นขี้ขั้นโดดก็ยังวะ นี่แม่ อันนี้มันบ่าวดินบาน
มันก็เป็นหัวดีอยู่เลยนะ
เป็นดีอยู่
อู้ออกแล้วครับ
ไหน
นี
โอ้ยงามอ่ยู่แม่งามอยู่
งามเนาะ
สามหัวซ้ำกันเลย
งาม
เออ พี่เขียนมันมาพี่เด้อแม่สินำมาสิอยู่พี่
ที่อยู่ไปนี่แห้งหลายนี่
บอยนั่นบอยได้นั่นัใส่ละคือไอ้บอกนี่ดิคืออันหนึ่ง
คร บ สามหัวซ้ำกันเลยครับผมพี่น้อง
เออ หัวกลมดีแท้
อืม
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งนี่โปบ่บ่อย ไข่อึงลึงอยู่พี่น้อง ถึกเสียกงัวหัด โอ้ย โอ้ย ฟานเหรอพี่น้อง ฟานกับฟานหลายปะโล ฟานเป็นเครื่อง หัวบักใหญ่นึง นี่ครับ พูดนะ มาจุ่มกัน มาจุ่มกันแล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย ไก่เวลาแล้วก็มาจุ่มกัน ปีนั้นเขาก็มาเอาอยู่นี่ว่าแม่นบ่ครับปีกายนี่
มันนอนอยู่หม่องนี้
มาแล้วครับ ทุกคนมารวมเป็นหนึ่ง ยังมาบ่ครบครับอยู่นี่มีอาจอยมีพี่สีมีพี่ใบ มีประหวังบ่าวบอยแม่กีดเอ้ยแม่นิดแล้วก็พี่ฮอดินครับ เหลืออาจอย เอ้ยเหลืออันแม่กิด กับพี่นี่ครับพัฒนามา ครับ ครับผม พี่น้องครับบ่าวบอยสิ ก็สรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผม มื้อนี้ได้มันบ่กี่ ได้บ่ได้พอ คนละ 2-3 ขีดหรอกครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจครับตั้งแต่ต้นจนจบ ให้กำลังใจ บ่าวบอยครับผมเบิ่งผู้เล็กๆและน้อย เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยก็สิขอสรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ บ่อายเอ้ยบ่อันสิถ่ายมันให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่บ่ถ่ายดอกพี่น้องมันบ่ได้มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
กลับแล้วติ
ได้เห็นสองมวยเนาะ
อุ้มน้ำอันนี้ก็เป็นตะมีหัวกลมๆใหญ่ๆงามเนาะ ปีกไก่นี่ก็งามอยู่เด้แถวนี้
ปีกไก่งามอยู่แถวพุ่นน่ะ เที่ยวที่พุ่นมันยมอยู่
เขี่ยมาหั่นผมกวนสองเขี่ยบักน้อยหนึ่งมาหั่น
นี่ล่ะ แม่นบ่ได้ เป็นยงอยู่